สาวมายืนอยู่กับเราตรงนี้ ขออนุญาตจำลองเหตุการณ์ประหนึ่งกับว่านี่เป็นช่วงเวลาของการถามคำถามในรอบสุดท้าย คำถามของคุณ เดี๋ยวให้แอนนาตอบก่อนนะ คำถามของคุณถามว่า ถ้าคุณจะต้องเป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ คุณจะเลือกแนะนำให้เขามาเที่ยวที่ไหน destination อะไร และเพราะอะไรค่ะ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
แอนนานะคะจะเชิญทุกท่านมาเที่ยวตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่เรายืนอยู่นะคะเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง ทุกคนคงจะทราบนะคะว่าเซ็นทรัลเวิลด์ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพ และกรุงเทพก็เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรนะคะ เราต้องนึกถึงที่นี่อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะแอนนาจะแนะนำที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทย และก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวที่นี่ค่ะ นอกจากนี้นะคะพี่ได
จ๋า
นอกจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วแอนนาอยากแนะนำเซ็นทรัลวิลเลจด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งนะคะรวมของแบรนด์เนมมากมายค่ะ
ค่ะ
เพื่อรอทุกท่านนะคะไปประสบเกี่ยวไม่ขอโทษค่ะตื่นเต้น ไปประสบเกี่ยวกับประสบการณ์ แล้วก็ของแบรนด์เนมมากมายค่ะ
ค่ะ
ที่เซ็นทรัลวิลเลจค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าดรณัฐกิจจะใส่หน้ากากอยู่ ยิ้มมีความสุขแล้วก็happy มากเลยนะคะ คราวนี้มาถึงคุณค่ะ คุณนิโคลีนคะ ถ้าสมมติว่าคุณจะสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ destination ไหนในการที่จะเชิญชวนหรือว่า promote Thailand คุณจะเลือก destination ไหนคะ
จริงๆ แล้วถ้าขึ้นเวทีเราจะมี สามสิบ วิเนาะ แต่จริงๆ สถานที่ destination เนี้ย สามสิบ วิไม่พอ
ค่ะ
พอนี่เขาจะเลือกเป็น Central Phuket
ค่ะ
จริงๆ เราคิดว่า destination Phuket เป็นที่ท่องเที่ยวเราจะไปทะเล หรือว่าไปรีสอร์ทสวยๆ แต่ที่สำคัญเรามีแหล่งรวมสินค้าที่ดีมากๆ แล้วเป็น luxurious lifestyle คือใครสามารถที่จะซื้อ name brand หรือว่ามาท่องเที่ยวมาดูสถานที่มาประสบวัฒนธรรมไทยอีกแบบหนึ่งเป็น feel แบบ modern นิดนึงอ่ะก็จะเป็นเซ็นทรัลภูเก็ตค่ะ ชอบมากๆเลย
ค่ะ เป็น feel แบบ modern นะคะ เอาละค่ะ คุณอายค่ะ
ค่ะก็มีกรุงเทพแล้วมีใต้แล้วก็จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวที่นี่เลยค่ะจังหวัดเชียงใหม่ถ้าเกิดใครไปที่นี่แล้วต้องห้ามพลาดเลยนะคะกับเซ็นทรัลเชียงใหม่ซึ่งเซ็นทรัลเชียงใหม่เขามีถึงสองสาขาด้วยกันค่ะที่แอร์พอร์ตแล้วก็เซ็นทรัลเชียงใหม่ค่ะซึ่งเซ็นทรัลเชียงใหม่เขาจะเน้นเป็นเหมือนแบบ feel แบบเป็นสาวเจียงใหม่ค่ะพี่ไดก็เหมือนแบบว่าเราได้รับอารยแบบ เราเหมือนแบบ หลุดไปอีกอารยธรรมหนึ่งแบบเก่าแก่เลยซึ่งเรารู้สึกแบบว่าที่นั่นอ่ะเขามีการให้แบบเขาเรียกว่า ชิมช็อปอาหารคือครบจบที่นั่นเลยแล้วไอเป็นคนที่ชอบอาหารเหนือมากไม่ทราบว่าทุกคนแบบชอบอาหารเหนือกันบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะที่เชียงใหม่คือแบบต้องไปลองเลยรับรองว่าทุกอย่างที่นั่นอร่อยอย่างแน่นอนเพราะว่าเซ็นทรัลเขาคัดมาอย่างดีค่ะ
น้องอายอย่าถามเลยค่ะว่าชอบอาหารเหนือไหม คำว่าชอบอาหาร
ชอบทุกภาค
full stop จบ คือขอแค่เป็นอาหารก็คือชอบหมดเลยนะคะ ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่พอได้ชิมปุ๊บจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ คืออะไร ส่วนผสมมีอะไรบ้าง วัตถุดิบต่างๆ นี่คือไฮไลท์หลักๆเลยของอาหารไทย
มันคือเสน่ห์ของไทย
อ่ะ ไป ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ตรงไหนไปเริ่มเลย
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าหลังจากที่ทั้งสามคนได้ตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องมีอะไรต้องทำเยอะแยะมากมายเลย มีความรู้สึกอยากไปเที่ยวบ้างไหมคะ
อยากมากค่ะ เพราะว่าเราห่างหายจากการไปเที่ยวค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ไปเที่ยวบ้างนิดหน่อยตอนเก็บตัวค่ะ แต่ว่าการที่แอนนาได้มาที่นี่ก็ถือว่าเป็นการเที่ยวอย่างหนึ่งแล้วนะคะพี่ใหญ่
ค่ะ อีกสองท่านล่ะคะ อยากเที่ยวไหม
อยากเที่ยวมากค่ะแล้วก็อยากสนับสนุนให้คนไทยเที่ยวไทยด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วในช่วงโควิดเนาะเราอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างที่พี่ใหญ่พูดเมื่อกี้เนาะแต่ว่าณตอนนี้เราสามารถที่จะไปเที่ยวทั่วไทยเลยแล้ววัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจังหวัด <laughs> รองหรือจังหวัดหลักก็คือมันน่าเที่ยวจริงๆตอนนี้ก็แบบกำลัง plan ทริปไปใต้อยู่เช่นกันค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราจะไปจังหวัดแบบเล็กๆเยอะเหมือนกัน
โอ้ยอายแบบอยากไปทุกจังหวัดเลยถ้าเป็นไปได้ค่ะก็กราบวิงวอนนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะให้พวกเราไปเที่ยวทุกๆจังหวัดเลยนะคะพวกเราก็จะทำหน้าที่แคนดิเดตแห่ง Miss Universe Thailand แล้วก็จะแบบส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างอย่างเต็มที่ค่ะ
ในค่ะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
ในฐานะที่คุณทั้งสามคนนะคะ วันนี้เนี่ยคุณต้องบอกว่ายืนอยู่ในฐานะตัวแทนของสาวงามของประเทศไทย อยากจะให้พูดเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ เพราะว่างานของเราในวันนี้เป็นแคมเปญที่มีชื่อว่า The Great Collaboration for Thailand's Tourism Ecosystem นะคะ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันของทั้งภาครัฐ และก็ภาคเอกชน คุณทั้งสามคนเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของภาคประชาชน อยากจะให้พูดเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากทุกๆที่นั่นก็คือนักท่องเที่ยวค่ะ เชิญค่ะ
สำหรับตัวแอนนานะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนของภาคประชาชนอยากจะบอกเลยค่ะว่าเรามีดีเยอะมากค่ะโดยเฉพาะประชาชนแล้วก็คนไทยด้วยด้วยกันเองนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ Service Mind แอนนานะคะหนึ่งในคนที่เคยเรียนการท่องเที่ยวและการโรงแรมมาก่อนแอนนารู้เลยค่ะว่าไม่มีประเทศไหนเหมือนประเทศไทยโดยเฉพาะการบริการค่ะอยากจะให้ทุกๆภาคส่วนนะคะอยากจะให้ทุกร้านค้าหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่หยุดที่จะพัฒนาค่ะและแอนนาเชื่อว่าเราจะสามารถพัฒนากลายเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกเป็น destination ที่ยอดนิยมต่อไปเรื่อยๆได้ค่ะ แล้วก็ขอพูดคำนี้นะคะที่ทุกคนเคยได้ยินมานานแล้วแต่แอนนาเชื่อว่าคำนี้จะคงอยู่กับประเทศไทยตลอดไปค่ะ โปรดมาเที่ยวเมืองของฉันค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะเป็น hospitality ที่ดีเนาะเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างประเทศรู้เกี่ยวกับประเทศไทยก็ hospitality แล้ว welcomeness ก็คือความ warm ความไทย smile แล้วก็อยากเชิญเป็นภาษาอังกฤษด้วยสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยละกัน We want to welcome you to Thailand because not only do we have amazing people, we have amazing destination, we have amazing food as well. And we are all welcoming you to come to Thailand because it's a beautiful country with wonderful culture and beautiful people. ขอบคุณค่ะ
สำหรับตัวอายนะคะก็แบบอยากให้ทุกคนได้ลองไปเที่ยวทุกจังหวัดจริงๆเพราะว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีเสน่ห์ที่มันแตกต่างกันจริงๆโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารอายเป็นคนที่ชอบอาหารมากๆหนูเป็นคนที่ชอบอาหารจริงๆ <laughs> ชอบแล้วก็ชอบแบบสินค้าโอท็อปแต่ละจังหวัดด้วยเพราะเรารู้สึกว่าได้รับเสน่ห์แล้วก็ได้รับอารยธรรมบางอย่างของคนที่เขาแบบทำให้เราซึ่งแต่ละอย่างบางชิ้นอ่ะมันทำยากมากๆอย่างที่แบบอายแบบไปจังหวัดเชียงใหม่เขาก็จะแบบเป็นพวกแบบถักทอซึ่งเราก็ได้รับแบบว่าทั้งช่วงชีวิตของเขาอย่างไปแบบจังหวัดเออเขาเรียกว่าภาคอีสานเขาก็แบบมีผ้าทอแบบผ้าไหมซึ่งเขาใช้ทุกช่วงชีวิตของเขาในการถักผ้าทอเหล่านั้นน่ะซึ่งไอก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยนี่แหละคือเสน่ห์ของประเทศไทยจริงๆเพราะฉะนั้นมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
เพื่อนเพื่อนหนูหิวค่ะ
เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สาม ท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับต่างชาตินะคะ การมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ว้าว หรือว่าเพิ่งจะเคยมาต้องมาเจอแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเอง แต่สำหรับที่ประเทศไทย วันนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลอง challenge ตัวเองนะคะว่าในประเทศไทยคุณไปมาครบทุกจังหวัดแล้วหรือยัง ในฐานะเป็นพิธีกรที่ทำงานร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่จะป่าวประกาศตรงนี้เลยว่าดิฉันไปมาแล้วครบทุกจังหวัด
โอ้น่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ challenge ต่อไปคือให้ทุกๆคนเนี่ยได้ทดลองดูแล้วคุณจะรู้ว่ามีมุมของประเทศไทยที่สวยงามอีกเยอะแยะมากมายที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ เอาละค่ะ ช่วงเวลานี้อย่าลืมนะ challenge ของเราแล้วเดี๋ยวจะไปคอยแอบทักใน ไอ จี ว่าครบหรือยังจะสาวๆ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันกับทั้งสามสาวของเรานะคะ เริ่มจากท่านแรกนะคะ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณยุทธศักดิ์สุ